ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็อยากจะมาแบ่งปัน ในเรื่องการทำเพลง AI โดยการใช้แอป Suno นะคะ การทำเพลง AI ก็ไม่ยากนะคะ ใครๆก็ทำได้เด็กๆก็ทำได้นะคะ ไม่ต้องมีความรู้ ในด้านดนตรีก็สามารถทำได้ ง่ายๆ ไม่ยากนะคะ แต่ว่าการทำเพลง AI อาจจะได้ผลงานเพลงที่ไม่ได้มาตรฐานเต็ม 100% เท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถือว่า AI ก็ ทำออกมาก็เพราะดีนะคะ ก็จะถือว่าสุดยอดแล้วเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ด้านดนตรี สามารถทำได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะคะ ค่ะก่อนจะแบ่งปันวิธีทำนะคะ ก็อยากจะ บอกว่า AI ในการแปลภาษาไทยบางคำ AI อาจจะแปล ไม่ถูกอาจจะแปลผิดเพี้ยนนะคะ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เพลง ไม่สมบูรณ์แบบ100%เสร็จแล้วเราก็ไปที่การพิมพ์ค้นหา AI แต่งเพลง Suno นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ พอคลิกเข้ามาก็จะเจอแบบนี้นะคะ ก็คลิกที่ Google นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราลงไป แล้วก็แตะตรงสีขีดสีน้ำเงินนี้นะคะ ก็จะมาตรงนี้ อันนี้คือรูปโปรไฟล์ของเรา ค่ะ เมื่อเราคลิกที่รูปโปรไฟล์ของเราแล้ว เราก็จะเจอการดูประวัติการแก้ไขโปรไฟล์ การสมัครสมาชิก และการจัดการบัญชีนะคะ อันนี้พามาดู การสมัครสมาชิกนะคะ ถ้าสมัครสมาชิกก็จะได้เครดิตการทำเพลงวันละ 50 เพลงต่อวันนะคะ อันนี้ตัวเองยังไม่ได้สมัครนะคะ แต่ว่าพามาดูก่อนค่ะ หลังจากพามาดูเราจะกลับไปที่การสร้างเพลงนะคะ เริ่ม การสร้างเพลงเราก็จะ อันนี้คือเพลงที่ทำเสร็จไปแล้วนะคะ การสร้างเพลงก็จะมี คลิกตรงสร้างเพลงนะคะ ส่วน ห้องสมุดก็จะเป็นเพลงที่เราทำไปแล้วนะคะ ตอนนี้จะสร้างเพลงก็แตะตรงสร้างนะคะ ก็จะมาตรงนี้ค่ะ เราไปโหลดเสียงก่อนนะคะ ก่อนที่จะสร้างเพลงเราก็ไปอัปโหลดเสียงที่จะใช้ในการร้องเพลงที่เราจะสร้างนะคะ ก็แตะตามลูกศรนะคะ ในการอัปโหลดเสียงนะคะ เราสามารถอัปโหลดได้2แบบนะคะ คือการบันทึกเสียงก็กดตรงบันทึกเสียงหรือไม่เราก็ค่ะถ้าเราไม่บันทึกเสียงร้องของเราลงไป เราสามารถไปเอาเสียงที่เราบันทึกไว้ในแกลเลอรี่มาได้เลยนะคะ แต่อย่าให้ความยาวเกิน 10-20 วินาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดอัปโหลดการบันทึกเสียงร้องได้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากอัปโหลดเสร็จแล้วเราก็จะแตะตรงดำเนินการนะคะ ค่ะ ก็แตะตรงดำเนินการแล้วเราก็ถ้าจะใช้หลายเสียงเราก็สามารถพิมพ์ชื่อเสียงได้นะคะ เราอาจจะไปเอาเสียงผู้ชายเสียงอื่นๆก็ได้นะคะ หรือจะเอาเสียงนักร้องหลายคนก็ได้ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ การอัปโหลดเสียงร้องเราก็กลับมาที่การสร้างเพลงนะคะ ก็แตะเข้าไปนะคะพอแตะเข้าไปก็จะมีสีขาว แล้วเราก็จะไปเอาเนื้อเพลงนะคะ ไปคัดลอกเอาลิงก์ เพลงที่เราจะใช้สร้างเพลงนะคะ ค่ะ หลังจากคัดลอกเสร็จแล้วเราก็กลับมาเอาเนื้อเพลงมาวางลงนะคะ ในที่วางเนื้อเพลง ค่ะ ค่ะหลังจากคลิกวางแล้วถ้าเกิดว่า มีตัวอักษรตัวจุดหรือว่าตัวอะไรที่ไม่ใช่เนื้อเพลงเราก็ลบออกนะคะ เพราะว่า ไม่งั้น AI เขาก็ อาจจะอ่านนะคะ อาจจะเอามาร้องทำให้เพลงเราเพี้ยนไปเราก็ลบออกนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็มาเลือกเครื่องดนตรีนะคะ คนที่มือใหม่หัดใหม่ก็ยังไม่เข้าใจนะคะ ก็สามารถพิมพ์แนวเพลงว่าเราจะเอาแนวเพลงของใครชื่อเพลง ชื่อคนร้อง พิมพ์มา ก็ได้นะคะ แต่ว่าบางที AI เขาก็จะอ่านแปลของเราผิดนะคะ ก็ลองศึกษาเรียนรู้ไปนะคะ อันนี้ก็พิมพ์นะคะ พิมพ์ว่าเพลงนี้จะใช้ในแนวเพลงไหนนะคะ บางเพลงเราก็เลือกเครื่องดนตรีได้เลยนะคะ ก็จะอยู่ข้างล่างนี้ค่ะ ก็จะ ไปเลือกตั้งค่าเป็นภาษาไทยนะคะ ก็จะมีเสียงเบสเสียงกลอง เครื่องดนตรีต่างๆ เสียงร้องชายหญิงให้เราเลือกเอานะคะ ถ้าไม่เลือกเสร็จแล้วเราก็พิมพ์ชื่อเพลงค่ะ พอพิมพ์ชื่อเพลงเสร็จเราก็ แตะตรงสร้างได้เลยนะคะ ค่ะ พอสร้างก็รอแป๊บนึงนะคะ ก็รอสักครู่นะคะ แล้วเราก็จะ ได้ฟังเพลงของเราที่เราสร้างโดย AI นะคะ ค่ะ ก็มีแค่นี้นะคะสุดท้ายค่ะหลังจากเราสร้างเพลงทำเพลงของเราเสร็จแล้วนะคะ เราให้เราแตะตรง 3 จุดในเพลงที่เราสร้างนะคะ มันจะมีจุด 3 จุด เมื่อเราแตะเสร็จแล้วก็จะมาหน้านี้นะคะ ก็จะมี รายละเอียดต่างๆ ให้เราเลือกนะคะ ก็คือเราจะเลือกดาวน์โหลดเพลง เราจะแชร์เพลง เราก็สามารถเลือกทำได้ หรือว่าเพลงไม่ดีไม่ถูกใจ เราก็สามารถลบได้มีถังขยะนะคะ ค่ะตรงคำว่าขยายนะคะ เมื่อเราจะทำเพลงต่อไปและต้องการจะใช้เสียงนักร้องเสียงไหนให้เราแตะตรง 3 จุด แล้วมาแตะตรงคำว่าขยายนะคะ แล้วก็กลับไปสร้างเพลง ก็คือขยายเสียงนักร้องที่เราจะเอาไปทำในเพลงต่อไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ มาที่เพลงของเรา แล้วแตะตรง 3 จุดนะคะ แล้วก็มา ดูวิธีการที่เราจะ บันทึก เพลงที่เราสร้างแล้วนะคะ เราจะเอาเพลงที่เราสร้างแล้วไปเก็บ หรือว่าจะเอาไปทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะ ก็ สร้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะ ทำการบันทึกไปยังที่เก็บ ข้อมูลเพลงของเรานะคะ ก็มาตรงนี้เลยนะคะ Google Drive นะคะ ก็แตะ Google Drive แล้วเราก็บันทึกลงไปเลยนะคะ เพลงก็ จะมาอยู่ในที่เก็บข้อมูลของเราเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เราสามารถฟังได้ทั้งในแอป Suno และไปดูไปฟังในที่เก็บข้อมูลของเราได้เช่นกันนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ บันทึกเสร็จเรียบร้อย ค่ะหลังจากที่เราใช้งานเราทำเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อเราจะออก และเมื่อเราจะกลับเข้ามาใช้งานในแอป Suno อีกครั้งหนึ่งเราจะทำอย่างไร เมื่อเราไม่ได้ไปโหลดแอปมา เราก็สามารถเข้าทาง Google ได้อีกเหมือนเดิมนะคะ เข้ามาเราก็มีบัญชีอยู่แล้ว เราก็เข้ามาได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่อยากเข้าทาง Google และไม่อยากโหลดแอป เราก็สามารถแชร์ แชร์ไปที่ LINE หรือว่าห้องแชท Facebook ของเรา และเวลาเราจะเข้าเราก็สามารถ คลิกลิงก์เข้ามาได้เลยผ่านทางนี้ก็ได้นะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็มีแค่นี้แหละค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ